ซึ่งวันนี้นะผมมีภารกิจผมจะไปจับตัวตำรวจมาหนึ่งนายเพื่อเรียกค่าไถ่จำนวนเงินหนึ่งล้านบาทผมจะสามารถเอาเงินหนึ่งล้านบาทหนีไปได้หรือไม่โปรดให้กำลังใจผมโดยการกดไลค์และกดติดตามนะครับเบื่อ roleplay สไตล์เดิมๆอยากเล่น roleplay สไตล์ใหม่การต่อสู้ด้วยอาวุธปืน
ตาย เฮ้ยหัวทุกเม็ดอะครับน้อนๆ
และใครอยากเล่นเจอกันที่ MM VERSE แต่ตอนแรกเลยเราต้องไปหาตำรวจเพื่อไปแหย่หนวดเสือกันก่อน
คุณตอรอทำอะไรครับเนี่ย
เตะๆฮะรอตรวจสอบความเรียบร้อยกับประชาชนครับตรง
อ๋อคือพูดตรงๆก็คือว่างใช่ไหมครับไม่ไม่ครับผมจะบอกว่าถ้าว่างก็ไปหาอะไรทำนะ
มีอะไรให้รับใช้ไหมฮะ เฮ้ยคุณคุณควักอะเฮ้ย
<laughs> ตอรอกลัวจัดอะ ตอรอกลัวจัดอะ ตอรอทำอะไรอะล่วงล่วงหนึ่งไม่คุณตอรอนี่คือว่างจริงใช่ไหมครับเนี่ย เอ้าเอ้า โอ้โหคุณตอรอ <laughs> ตายสภาพเนี่ยนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาทำอะไรแบบผิดกฎหมายกันนะครับ สุดยอดครับ เอฟ ซี เลยครับท่าตาย
และระหว่างที่ผมกำลังขับรถอยู่ก็โดนตอรอตามล่าก็ไม่แปลกหรอกครับที่ผมไปทำอย่างนั้นกับเขาอะ
โอ้โหคุณตอรอ <laughs> ตายสภาพเนี่ยนะ
จนผมต้องเปิดศึกยิงกับตำรวจครับ
ตายหนึ่ง สวย <laughs> โอเคโอเคผมรอดชัวร์ เฮ้ยผมรอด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 
รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้รถเราจะพังครับหนีก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตำรวจชนตำรวจชน <laughs> ทำไมผมไม่ได้งั้นอะ ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ทั้งสอดอเอาผมไม่ลงอ่ะ มาดิทั้งสอดอผมไม่ลงอ่ะ ทั้งสอดอผมไม่ลงอ่ะ <laughs> คืนนี้มันจะสามารถขโมยรถตำรวจหรือแบบอยากทำอะไรเราก็ได้นะครับผมว่าเดี๋ยวเราไปปลอมตัวดีกว่าตอนเนี้ยเราจะโดนตำรวจทั้งเมืองไล่ล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปปลอมตัวดูดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปปลอมตัวใส่ชุดตำรวจเว้ย แล้วตีหน้ามึนโอเคครับเจอกันที่ร้านขายเสื้อผ้าฮะ เดี๋ยวเราต้องเอารถแอบตรงนี้ก่อนครับ รถแอบก่อนมันต้องเลขหลังๆครับชุดตำรวจแน่นอนผมว่านะไม่เท่ไม่เท่เดี๋ยวเป็นชุดตำรวจครับชุดตำรวจเท่ๆเลย เอ้ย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 ตำรวจมาตำรวจมา ตาย ตาย เว้ยครับสุดหล่อสุดหล่อโจ๊กเกอร์เหรอครับเนี่ยเป็นตำรวจเหรอครับเนี่ย
โอ้จะพาผมไปไหนครับเนี่ย
ไปเรียกค่าไถ่แบบว่าเอาทั้งสอนอมาเลยก็ได้นะครับแบบตามตัวคุณน่ะ คุณวอบอกเลยก็ได้ผมจะเรียกค่าเสียหายหนึ่งหมื่นล้านเยนครับ
โอ้ ฮะ
<laughs> หาเลย
หนึ่งหมื่นล้านเยน กี่ดอลลาร์ครับเนี่ย
ใช่ครับกับชีวิตกับชีวิตของคุณนะครับถ้าวันนี้นะครับผมไม่ได้เงินหนึ่งล้านบาท พวกคุณไม่มีทางได้ตัวคุณคืนอ่ะพวกตำรวจอ่ะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.
หลังจากที่ผมชุบคุณนะคุณอยู่นิ่งๆนะครับเพราะคุณเป็นตัวกับตัวประกันผม
โอเคครับ ครับครับ
ก็นะครับอยู่ดีๆผมมีความคิดอยากเรียกค่าไถ่ตำรวจนะเว้ย <laughs> แต่วันนี้ผมรู้สึกพูดติดๆขัดๆเพราะว่ามันจะเรียกว่าไงดีวะไม่รู้ดิพูดติดขัดก็ขออภัยนะครับรีบหน่อยครับผบไม่รักคุณหรือไง
โอ้แป๊บนึงนะครับ ขอขออุ้ยใจเย็นครับใจเย็นผบผบครับผบ
<laughs> ผมต้องเอาตังค์ไปให้น้องผมครับน้องผมกำลังป่วยครับ โทษทีนะที่ผมต้องมาทำอาชีพอะไรแบบนี้อ่ะเร็วๆเร็วๆ
โอ้ยเขาต้องการตังค์ครับหนึ่งล้านบาท
ร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยได้ไหมผมเบื่อแล้วผมชักจะเบื่อแล้ว
โอ้ยเธอมาทำให้เป็นควายโดนสาปให้ควายแล้วควายอีก
ระหว่างที่ผมกำลังรอคนของตำรวจเอาเงินหนึ่งล้านบาทมาให้ผมแต่พวกหน่วยงานมันลับหลังผมเอาหน่วย sniper มาซุ่มยิงผมครับ ผมจะต้องหนีให้โดยเร็วที่สุด
ไม่คือคุณจะเล่นลิ้นกับผมใช่ไหม ฮะคุณจะเล่นลิ้นกับผมใช่ไหมผบคุณยิงผมนะไม่ทำตามที่พูดนะ คือคุณจะเล่นลิ้นกับผมใช่ไหมหยุดครับหยุดหยุด หยุดครับหยุดลูกน้องคุณอยู่ในมือผมครับ ไม่เราจะคุยกันดีๆหรือเปล่าคุณ
มายังไม่ได้ใช้อะไรเลยครับผม
เนี่ยเนี่ยนะใครยิงอะครับใครยิงอะ
ฮัลโหลครับมีอะไรค่อยๆคุยกันก่อนนะ
ผมต้องได้เงินครับภายในอีกห้านาที
ต้องการเท่าไหร่ครับ
ไอดีเก้าครับโอนมาเลยก็ได้ ไอ ดี เก้าครับ
ต้องการเท่าไหร่ครับต้องการเท่าไหร่ครับ
หนึ่งล้านบาทครับ
ให้เอาเงินไปส่งตรงไหนครับผมมันผมไม่มีเงินในบัญชีดิผมมีแต่เงินสด
งั้นขับตามผมมาเลยด่วนครับตรงนี้ไม่ปลอดภัย
แม่รู้สึกว่าไอ้ผอบอเนี่ยจะเล่นลิ้นกับผมสุดๆผมก็เลยจะต้องไปสถานที่ลับที่หน่วย sniper จะไม่สามารถยิงผมได้
รู้นะว่าไอ้นี่มันจะเหลี่ยมอะไรผมหรือเปล่ารู้แต่ว่าผมอะโดนสไนยิงรอบยิงหลายรอบแล้ว
จะได้ไม่เมื่อย
วอวอบอกผบเดี๋ยวนี้ครับ
เออผบครับด่วนเลยครับนั่นนั่นไงมาแล้ว
ให้ให้วิ่งมาตรงนี้แล้วคุกเข่าครับวิ่งมาตรงนี้แล้วคุกเข่าครับ
ผบมาตรงนี้ครับแล้วคุกเข่าเลยครับ
มาใกล้อีกครับมาใกล้อีกมาใกล้อีกคุกเข่าครับคุกเข่า
ใจเย็นนะพนมทุกอย่างมีทางออกนะ
หนึ่งล้านครับหนึ่งล้านบาท
สักครู่นะสักครู่นะ
ไอ ดี เก้าครับหนึ่งล้านบาท
เดี๋ยวกำลังกำลังรวบรวมเงินอยู่นะตอนนี้ลำพัง
เฮ้ยคุณเหลี่ยมกับผมเหรอคุณอยากตายเหรอ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
คุณอยากตายเหรอขอมาผมจัดให้ได้นะ
ใจเย็นครับใจเย็น
นั่งครับนั่ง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 ครับนั่ง แผนนี้ไม่ได้ผลว่ะ แผนนี้ไม่ได้ผลว่ะไอ้ผอบอแม่งเล่นลิ้นจัด ได้ไอ้ผอบอ ได้ มันจ้างหน่วยสไนมามายิงผมได้
เมื่อกี้ก็เกิดการปะทะอย่างดุเดือดและผมก็สามารถหนีออกมาได้ผมเลยมาแวะร้านขายเสื้อผ้าเพื่อปลอมตัวนั่นเอง
โอเคครับตอนนี้ผมก็ปลอมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับเราแอบพุ่มไม้ได้ครับตอนนี้โอเคครับ หรือว่าเราต้องสู้วะ
เฮ้ยฮัลโหลคุณ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
โอเคโอเคผมมียาชูกำลังอยู่ผมมียาชูกำลังไม่ต้องตกใจนะ
ยาชูกำลังก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับผมไม่ได้โปรนะคือมันเป็นยาครับน้อนๆ
ซึ่งตอนนี้พวกเกาะอะไรผมก็หมดแล้วนะ ต้องขึ้นครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมโดนทั้งสอนอตามล่าเลยนะอันนี้นะผมจะดักรอนะถ้ามันขึ้นมาก็คือหัวแตกอะ
Two thousand years later.
อันนี้ผมก็รอนานแล้วนะผมว่าผมจะไม่ไหวแล้ว เราต้องออกไปที่อื่นแล้วครับ ผมเห็นนะเห็นตำรวจนะเมื่อกี้ มันซ่อนมันซ่อนอยู่ไอ้ชายตึกครับมันซ่อนอยู่หน้านี้ชัวร์
สวัสดีครับ มอบตัวไหมครับเนี่ยหืม
สวัสดีครับ
ยกยกมือขึ้นครับถ้าไม่อยากตายตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยครับ ผม
แต่คุณยิงผบครับ เมื่อกี้วบอกครับ
คุณเห็นได้ไงอ่ะผมเพิ่ง
ผบวบอกผมนะครับเมื่อกี้เนี้ย
ผม ผมมาวิ่งจ็อกกิ้งตอนเย็นครับ
ผบบอกอย่างนี้เลย
เดี๋ยวสิคุณไม่มีมูลฐานเลยนะครับคุณจะมากล่าวหาผมอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะมาจับผมได้ยังไงครับผมมาวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้าครับ
งั้นขอ ขอขอกุมตัวไปตรวจสอบลายนิ้วมือหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ได้ครับได้ได้จับจับผมเลยก็ได้ครับผมบริสุทธิ์ครับ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับไปจ้าพาขึ้นห้อง วี ไอ พี
<laughs> ผมจะเดี๋ยวสิเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลยช่วยปล่อยปล่อยมือผมหน่อยได้ไหมผมเจ็บอะครับ ค่อนข้างเจ็บเลยอะครับ
เอาละท่านผู้ชมสำหรับ อี พี หนึ่ง ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวรอดู อี พี สอง เลยนะครับ อี พี หน้าผมจะแหกคุกว่าผมจะรอดได้หรือไม่สำหรับวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบายเบื่อ roleplay สไตล์เดิมๆอยากเล่น roleplay สไตล์ใหม่การต่อสู้ด้วยอาวุธปืน
ตาย เฮ้ยหัวทุกเม็ดอะครับนั้นๆ
ระบบงานน่าสนใจไม่มีเบื่อ มียิงซอมบี้ด้วยนะจ๊ะ เมื่อยิงเสร็จเราก็สามารถเข้าไปเก็บของมันได้ แถมยังมีงานฟาร์มดำน้ำดูปะการัง เอ้ย หาสมบัติครับทุกคน เพียงเราไปใกล้กล่องสมบัติกด E แล้วเราก็จะได้ของมานั่นเองครับ อุ้ย ได้ตุ๊กตายางด้วย <laughs> เมื่อฟาร์มเสร็จก็สามารถนำของไปขายได้ rate ที่นี่เงินดีมากนะครับ และใครที่อยากเล่นนะครับ มาเจอกันที่ MM VERSE